สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ พาทุกท่านมาชมกับเจ้า Mazda สอง นะคะ เป็นเป็นรุ่น หนึ่งจุดสาม เอส นะคะ รถคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เก๋รีวิวให้กับทุกท่านได้ชมก่อนใครเลยนะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งประหยัดประหยัดนะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เอาละค่ะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ สีแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เลยสวยๆใสๆเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวรถคันนี้นะคะจะปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เก๋มารีวิวให้ดูสภาพกันก่อนนะคะ ว่ารถเข้าใหม่คันนี้นะคะ สวยสวยเดิมแค่ไหนนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ กันชนนะไม่มีรอยชนใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุ๋มใดๆเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ สวยๆเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆ เลขไมล์สองหมื่นเองนะ เก๋ลืมบอกไปว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ กระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆแน่นอน บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยๆมาเลยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ คันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นรถ เป็นขอบ สิบห้า นะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สะพานยางยังลึกๆใช้งานได้อีกยาวนานแน่นอน ซุ้มล้อด้านในปกติทุกอย่างนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ สภาพของตัวรถนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีแดง สีเดียวกันกับตัวรถ เขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ ทุกอย่างบอกได้เลยว่ารถสวยเดิมแน่นอนค่ะมาดูตรงกระจกนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะเป็นกระจกเดิมนะคะ จากโรงงาน Mazda เลยนะคะ มีสติกเกอร์บ่งบอกตรงนี้นะ นี่เลย ทุกบานเลยนะคะ มีสติกเกอร์บ่งบอกตรงนี้เลย เป็นกระจกเดิมจากโรงงาน แล้วก็ได้กันสาดตรงนี้มาด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลย ท่านใดสนใจนะคะ ทักหาเก๋ได้เลยนะ ส่วนตัวประตูนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ตัวมือจับเป็นสีโครเมียม มีตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า มีช่องวางแก้วให้ มีชุดลำโพงให้พร้อมเลย ซอกหน้าตรงนี้นะคะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ นี่เลย สวยๆมากเลย ส่วนตัวเบาะนะคะ พิเศษมากๆเลย ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาๆทูโทนนะคะ ตกแต่งมาออกแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเบาะใหม่มากๆเลยนะคะ คือตัวเบาะเขาจะพิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นหนัง แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางนะคะ จะออกเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ พรีเมียมมากๆ รถใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ด้านหน้าตรงเบาะตรงนี้นะคะ ถือว่ารถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ส่วนมากจะใช้ที่ฝั่งคนขับ แล้วก็ใช้งานน้อยทุกอย่างเลยนะคะ ตัวปรับเบาะนะคะ ได้เป็นแบบมือยกนี่เลย โอเค นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เดิมๆทุกอย่างนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะ ส่วนน็อตซอกเสาบีนะคะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยโดนขันโดนไขนะคะ เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเลยนะ เม็ดอาร์ตนี่เลยต่างๆ ทุกอย่างยังเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะ แผงข้างประตูนะคะ ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน มือจับเป็นเป็นสีโครเมียมนะคะ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า แต่เขาจะตกแต่งด้วยผ้าออกกำมะหยี่หรูหราแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ Mazda สอง คันนี้นะ ได้ชุดลำโพงมาพร้อมนะคะ น็อตซอกเสาตรงนี้ก็เดิมๆจากโรงงาน โครงสร้างเดิมโรงงานทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้เป็นแบบสามหมอนนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย ห้องกว้างๆสะอาดสะอาดนะคะ เบาะก็ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ ด้านในนะคะ ได้แผ่นรองมาด้วยนะ รถคันนี้นะคะ ได้แผ่นรองมาด้วย เราจะทำการสปารถอีกรอบนะคะ ทำการสปารถอีกรอบ คันนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้เก๋อัปเดตให้ทุกท่านดูนะคะว่ารถเข้ามาใหม่สภาพสวยๆแบบไหนนะคะ เราไปชมกันต่อส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังได้ไฟแบบนี้เลย ได้ แอล อี ดี นะคะ สวยๆแบบนี้เลย โลโก้ Mazda สอง ยังอยู่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ได้ทะเบียนนี้นะ เดี๋ยวเราจะเป็นมีการปรับเปลี่ยนทะเบียนให้อีกทีนะคะ เป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมมากๆเลย นี่เลย เขาออกแบบมาแบบ ออกแบบมาแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะ เป็น Mazda ซีดานนะคะ คันนี้ถือว่าสวยคุ้มมากๆ รถคันนี้เป็นรถปี สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้นะคะ ได้เซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เวลาถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องหลังให้มองด้วย แสดงบนจอด้านหน้าเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกัน เรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระ นี่เลย กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ คานนะคะ ตรงๆ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ นี่เลย ห้องกว้างๆแบบนี้เลย ได้แผ่นรองมาด้วยนะคะ เป็นแผ่นรองของ Mazda ของแท้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะ ส่วนด้านล่างนะคะ นี่เลย เดิมๆจากโรงงานแน่นอน ซีลทางมะพร้าวนะคะ ทุกอย่างเดิมๆได้อุปกรณ์มานะคะ โอเค ส่วนซีลซิลิโคนนะคะ นี่เลยเดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะ รถคันนี้สวยคุ้มมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานคุ้มๆแบบนี้ เก๋แนะนำคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องฝั่งผู้โดยสารนะคะ ฝั่งนี้นะ แผงข้างประตูนี่เลยเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียม แล้วก็ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ด้านล่างได้ชุดลำโพงมาด้วยนะ ส่วนด้านซอกเสาตรงนี้นะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย คอนโซลด้านหลังก็กว้างๆนะคะ แล้วก็รถคันนี้ไล่ฝ้ามาเรียบร้อยนะคะ กระจกหลังนะคะ คอนโซลด้านหลังนะคะ วางของได้เยอะเลยนะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างๆแบบนี้เลย สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ถือว่ารถใช้งานมาน้อยมากๆ ส่วนความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราสปารถอีกรอบนะคะ อันนี้เป็นแค่โฉมของรถเข้ามาใหม่เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นแผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน มือจับเป็นสีโครเมียม แล้วก็ตัวปรับกระจกนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งจุดนะคะ มีที่วางแก้วให้ แล้วก็ชุดลำโพงมาให้พร้อมเลย น็อตซอกเสาหน้าตรงนี้นะคะ ทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อน แล้วก็โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ บอกได้เลยรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ส่วนตัวเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย สีทูโทนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ออกสีเทาแล้วก็สลับกับผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะ แล้วก็ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ปรับได้หกทิศทาง น็อตซอกเสาบีฝั่งนี้นะคะ ก็ไม่เคยขยับเขยื้อน ไม่เคยขันโดนไขใดๆเลยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถใช้งาน เก๋แนะนำคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สั่งการด้านฝั่งนี้ได้เลยนะ ตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะ ส่วนความสะอาดต่างๆนะคะ เราจะสปารถอีกรอบนะคะ ทุกอย่างจะสวยกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเก๋จะมารีวิวครั้งถัดไปนะคะ รถหลังจากการสปาแล้ว อันนี้ให้ดูกันเบื้องต้นก่อนนะคะ รถเข้ามาใหม่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ คอนโซลด้านหน้าก็สวยๆเลยนะคะ มาดูฝั่งนี้นะ เป็นเก๊เก็บเอกสารนะคะ คู่มือรถต่างๆ คันนี้ได้จอประมาณเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นกัน ส่วนตัวแอร์นะคะ ตัวแอร์อันนี้ได้เป็นแบบเป็นแบบออโต้นะคะ ด้านล่างตรงนี้สามารถเสียบ เอ่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากเลยซอกหน้าตรงนี้นะ จะสามารถเก็บมือถือเก็บของได้ เดี๋ยวเราทำสปารถอีกรอบหนึ่งเราจะมาดูกันนะคะ ส่วนตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย ทุกอย่างนะ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับวิทยุต่างๆนะคะ สั่งการฝั่งนี้ได้เลยนะ แล้วก็ตัวมือเบรกนะคะ ได้เป็นแบบมือยก ด้านกลางคอนโซลตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วได้นะคะ สองจุดเลย เดี๋ยวมาดูด้านบนนะคะ ม่านบังแดดใช้งานได้ปกติ ตัวไฟใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลย ไฟใช้งานได้ปกติ แล้วก็ ที่บังแดดฝั่งคนขับใช้งานได้ปกติเช่นกัน รถคันนี้สวยคุ้มมากเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานคุ้มๆแบบนี้ เก๋แนะนำเลยนะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาเช่นกันนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์แค่ สองหมื่น เองนะ แล้วก็ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะ ปรับสภาพเสร็จแล้วเก๋จะมารีวิวให้ชมอีกรอบนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะคะ เครื่องยนต์ Mazda เดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน นี่คือเป็นรถสภาพที่เข้าใหม่นะคะ เรายังไม่ได้ทำสปาเลยนะ แต่ว่าสภาพของตัวเครื่องยนต์นะคะ ถือว่าแห้งๆ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ รถก็ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ตัวน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ รับประกันได้เลย เรารับแต่รถที่ไม่เคยมีประวัติเสียนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนทุกอย่างนะคะ สภาพเดิมๆ คุณภาพเกรด เอ แน่นอนค่ะ นี่เลยน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนเลย ซีลซิลิโคนต่างๆ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะ นี่เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอกหรือสติกเกอร์ที่ติดกับตัวรถเครื่องยนต์มานะคะ ยังเดิมๆไม่เคยแกะเกาเลยนะคะ ทุกอย่างสวยสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ รถคันนี้เป็นเจ้า Mazda สอง เป็นรุ่น หนึ่งจุดสาม เอส นะคะ คันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์แค่ สองหมื่น เองนะ ท่านใดที่สนใจรถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ประหยัดมากๆเลย ประหยัดทั้งราคา ประหยัดทั้งน้ำมันนะคะ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะ สนใจตัวรถนะคะ สามารถโทรสอบถามเกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ เกยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกนะคะ ฝากกดติดตามเกดด้วยนะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะทำสปาเรียบร้อยเกดจะมารีวิวอีกรอบนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามของรถคันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ